ตลาดขาเข้าของ manchesterunited เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ทำการเปิดตัวนักเตะคนที่สองไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือองเดรโอนาน่านั่นเองเมื่อช่วงดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็กลายเป็นนักเตะคนที่สองของ manchesterunited ในตลาดซัมเมอร์นี้ต่อจากเมสันเมาท์นั่นเองนะครับ ขาเข้าเนี่ยดูแล้วน่าจะมีอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางอีกสักคนหนึ่งนะที่จะมาช่วยงานกาซิโร่หรือว่าจะเป็นกองหน้าแหละครับที่ตอนนี้เป็นเป้าหมายต่อไปเป็นลำดับต่อไปเป็นภารกิจลำดับต่อไปที่แมนยูไนเต็ดจะทำนั่นก็คือการไปไล่ล่ารัสมุสฮอยลุนนั่นเองนะครับขาเข้าเนี่ยเริ่มจะโอเคขึ้นแล้วแหละนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงนักเตะขาออกกันบ้างนะครับโอเคแล้วครับมันอาจจะยังดูหงุดหงิดสำหรับแฟนผีนะฮะเนื่องจากว่ามันมีนักเตะหลายคนที่คิดว่า เออเป็นส่วนเกินและจำเป็นที่จะต้องปล่อยออกไปแต่ตอนนี้มันก็ยังเรียกว่ามีการขยับขยายย้ายทีมได้น้อยน้อยกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับไม่เหมือนกับสโมสรอื่นที่เขาทำกันได้อย่างฉึกฉักนะครับแต่วันนี้นะผมยังมองว่าเออวันนี้จะขอพูดเรื่องที่ว่าตลาดขาออกของ manchesterunited เนี่ยนะครับมันยังพอจะมีเรื่องดีๆให้เราได้เอ่อได้เห็นกันอยู่บ้างนะครับมันสืบเนื่องมาจากดีลล่าสุดเลยนะครับการย้ายออกของชาลีซาเวจนะครับที่กำลังจะได้ลงเอยกับเรดดิ้งสโมสรน้องใหม่แห่งศึกลีกวันหลังจากที่ตกชั้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับแน่นอนครับชาลีซาเวจเพื่อนๆน่าจะคุ้นชื่อคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าก็ได้ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงปรีซีซั่นนี้ไปแล้วด้วยนะครับและเขาก็คือลูกชายของร็อบบี้ซาเวจอดีตนักเตะดังของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ คือในสัญญาของชาลีซาเวจในการย้ายไปอยู่กับเรดดิ้งเนี่ยนะฮะ manchesterunited ได้ใส่เงื่อนไขในการซื้อกลับสำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ไว้ด้วยนะครับค่าตัวไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับแต่มีออปชั่นซื้อกลับ นะครับช่วงหลังเนี่ยเราจะได้ยินเงื่อนไขที่ มันจะทำให้ manchesterunited ได้เปรียบสำหรับการย้ายทีมอีกครั้งในอนาคตของนักเตะที่ถูกปล่อยออกไปมากขึ้นนะครับบ่อยขึ้นนะครับในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นะฮะอย่างเช่นในดีลของซีดานอิกเบลนะครับมีทั้งเงื่อนไขซื้อกลับแล้วก็ส่วนแบ่งในการย้ายทีมครั้งต่อไปนะฮะ อีกคนหนึ่งก็คือที่จะชัดเลยก็คือไทชองนะครับที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยปล่อยให้กับเบอร์มิงแฮมไปเมื่อปีที่แล้วแล้วพอเขาย้ายอีกครั้งในซัมเมอร์นี้นะครับในการไปอยู่กับลูตันทาวน์เนี่ยนะฮะแมนยูไนเต็ดก็ได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าตัวของทาฮิชอง นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย เราแทบจะไม่ได้ยินเรื่องราวอะไรแบบนี้จาก manchesterunited เลยนะครับกับการที่ว่า เวลาขายนักเตะออกไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีเงื่อนไขซื้อกลับหรือว่าส่วนแบ่งค่าตัวที่จะทำให้สโมสรเนี่ยได้เปรียบชาวบ้านเขาในเรื่องของการซื้อขายนักเตะนั่นเองนะครับพอมาช่วงหลังๆเนี่ยผมเชื่อนะฮะผมเชื่อนะครับว่ามัน มันต้องมีผลเยอะนะครับกับการเข้ามาของเอริกเทนฮากนะครับเพราะว่าในยุคที่เขายังคุมอาแจ็กซ์แน่นอนว่า ทีมของเขาเนี่ยขายนักเตะออกไปเยอะครับเป็นทีมที่ขายนักเตะแล้วได้เงินได้กำไรในเยอะพอสมควรและเขาน่าจะรัดกุมในเรื่องนี้น่าจะมีเงื่อนไขซื้อกลับหรือไม่ก็ส่วนแบ่งค่าตัวที่เขาน่าจะทำไว้กับนักเตะหลายๆคน ผมว่าการได้เอริกเทนฮากมาเนี่ยมันน่าจะ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เงื่อนไขนี้นะครับมันเกิดขึ้นและถูกใช้บ่อยขึ้นในการปล่อยนักเตะออกจากทีมนะครับแล้วมันก็ส่งผลดีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับในการที่จะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปสมทบทุนในการคว้าตัวนักเตะที่จะมาเสริมทัพจะมาเสริมทัพเอ่อเรียกว่าคว้านักเตะที่ต้องการจริงๆมาเสริมความแข็งแกร่งในการต่อสู้สำหรับฤดูกาลหน้านะครับก็วันนี้คือเรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังก็คือความที่แมนยูไนเต็ดเริ่มฉลาดขึ้นแล้วล่ะในการทำธุรกิจของนักเตะขาออกนั่นเองนะครับระหวังว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมันจะมีแบบเนี้ยในดีลของนักเตะอีกหลายๆคนที่ทัพปีศาจแดงจะปล่อยออกไปในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับใครบ้างนะฮะ